สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆมี 3 ประเด็นมาฝากเพื่อนๆกันเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นที่พ่อ JC บ้าบินของเราออกมาให้สัมภาษณ์ถึง GBA สุดสวยของเราแบบสุดซึ้งมากๆ หรือว่าจะเป็นโมเมนต์ที่ชาวเน็ตเนี่ยปาดหน้า YG ด้วยการทำโปสเตอร์ออกมาเต็มทวิตเตอร์ไปหมดนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็รวบรวมอันสวยๆมาฝากกันพร้อมกับข้อความเจ็บๆสักเล็กๆน้อยๆมาฝากกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีประเด็นสุดท้ายก็คือประเด็นที่น้องลิซ่าของเราไปยืนสวยๆกลางดงศิลปินระดับโลกกันด้วยนะครับว่าแต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันทีละเรื่องกันเลยครับ มาที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ พ่อ JC บาบินของเรานั้นก็ให้สัมภาษณ์กันนิตยสาร GQ ซึ่งนิตยสารเขาก็ถามว่าคุณมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับ Lalisa มโนบาลไหมทำไมคุณถึงเลือกเธอมาเป็น global brand ambassador นู่นนี่นั่นนะครับ พ่อ JC บาบินของเราก็ตอบไปแบบนี้เลยจ้ะตอบว่า จริงๆ แล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเลือกเธอมาเป็น global ambassador เราเฝ้าดูเธอมาตลอดตั้งแต่เธอเดบิวต์ในฐานะสมาชิกของวง BLACKPINK ซึ่งเธอเป็นไอดอลที่มีศักยภาพโดดเด่น และ BLACKPINK เองก็เป็นปรากฏการณ์ไปทั่วโลก เธอมีสไตล์ที่แตกต่างและความสง่างามที่เข้ากันได้ดีกับบูการีอยู่แล้ว เธอเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ที่สามารถมีอิทธิพล และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงคนอื่นๆ ทั่วโลก จริงๆ คุณพ่อ JC เขาพิมพ์แค่นี้จริงๆ ต้องเติมว่า และเด็กๆ ทั่วโลกและคนทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะวงการไหนเจอน้องลิซ่าตกหมดเลยจ้ารวมถึงแอดด้วยนั่นเองนะครับที่น้องลิซ่าได้ช่วยแอดนะครับที่เกือบเป็นโรคซึมเศร้านะคะให้รอดพ้นมาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะน้องลิซ่านั่นแหละจ้าต้องขอขอบคุณน้องลิซ่าไปพร้อมกับพ่อ JC บาบินไปอีกครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับอ่ะนะ <laughs> ซึ่งพ่อ JC บาบินเนี่ยเขาก็มีการไปคอมเมนต์บน IG ของน้องลิซ่าด้วยใน IG ที่น้องลิซ่าเนี่ยเกี่ยวกับวันเกิดนะเขาบอกว่า be happy is also mine แบบประมาณว่าถ้าคุณมีความสุขฉันก็มีความสุขเช่นกันแล้วก็หัวเราะอะไรประมาณนั้นเออนะเป็นการแซวกันไปนะจ๊ะ แล้วนี่ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่พ่อลูกคู่นี้นะครับจะมีไมตรีต่อกันไปอีกหลายปีเป็น global brand ambassador ไปยาวๆเลยจ้า ไม่เป็นได้ยังไงขนาดถือยาดมยังขายหมด แล้วถืออย่างอื่นจะไม่ขายหมดได้ยังไงล่ะจ๊ะเออ คือน้องลิซ่าเนี่ยน่ากลัวมากนะถ้ามาแตะแอดเนี่ยอย่างที่แอดเคยแซวๆไปว่าเฮ้ยแตะแอดแอดคงขายหมดเลยอะไรเงี้ยแบบโซเอาไปเลยมีคนมาซื้อไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่มันเป็นเรื่องจริงอ่ะถือยาดมแค่คืนเดียวมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะเขาต้องมีหลายๆแสนหลอดอ่ะแต่คนไปตักตวงกันจนหมดอ่ะเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมีพลังงานที่แบบว่าสามารถเสกทุกอย่างให้หายไปจากโลกนี้ได้นะจ๊ะเอออ่ะโอเค จบประเด็นแรกกันไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสุขกันนะเรื่องที่ 2 มาขำขันกันต่อดีกว่านะครับเพราะว่าประเด็นที่ Lalisa กับ Money เนี่ยเขาถึง 600 ล้านกับ 800 ล้านไปนะครับก็ดีใจกันไปใช่ไหมเหมือนจะไม่มีอะไรเพื่อนๆบอกเอ้ยแอดจะมาพูดทำไมมันไม่มีอะไรนี่นา แต่แอดจะเอามาอ่านให้ฟังนะครับว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาเอามาพูดอะไรกันบ้าง เริ่มจากอันแรกกันก่อนแล้วกันนะครับว่าที่น้องลิซ่าของเราทำได้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากอันนี้กันเลยจ้าเขาก็บอกว่า Lalisa เป็น MV อย่างเป็นทางการที่เร็วที่สุดโดยศิลปินเดี่ยวหญิง K-POP ที่ทำได้ อันต่อมาศิลปินหญิงและ K-POP หญิงที่ทำได้เร็วที่สุดในปี 2564 เป็นศิลปินหญิง K-POP คนเดียวที่มีวิดีโอ YouTube 2 รายการที่มียอดวิวมากกว่า 600 ล้านครั้ง ศิลปินหญิง K-POP เดี่ยวที่ทำได้เร็วที่สุดในอันดับที่ 2 การแสดงเดี่ยว K-POP ที่เร็วที่สุดเป็นอันดับที่ 2 รองจากซ้าย และเป็นการแสดง K-POP ที่เร็วที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ในประวัติศาสตร์นั่นเองจ้า โอ้โห แต่ละอันเนี่ยไม่ธรรมดานะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นสถิติระดับโลกนะ แล้วก็เป็นระดับประเทศเกาหลีไปด้วยเลยนั่นเองนะจ๊ะ ทั้งวงการ K-POP ก็ต้องรู้จักน้องลิซ่าแล้วเพราะว่าวินาทีนี้ไม่มีใครแรงเท่าน้องนะจ๊ะ พูดโดยที่ไม่มีใครสามารถเถียงได้เพราะมันเป็นความจริงนะครับอ่ะทีนี้มาดูอะไรที่ขำขันกันดีกว่า มีแฟนคลับบนทวิตเตอร์คนหนึ่งนะครับเขาเอาวิดีโอตัวเนี้ย มาแปะเล่นๆบน Twitter จากนั้นก็มีคนแชร์กันไปทั่วเลยนะ เพราะมันตลกมากๆ แล้วก็เอาคำว่า Money กับ Lalisa เนี่ยมาอยู่ข้างกัน <laughs> ซึ่งเหมือนว่า Money ของเรานั้นจะแย่งซีนแล้วก็โดนจิกหัวนั่นเองจ้ะโดนหยุมหัวไปเลยกลางงานวันเกิดนะ เพราะว่าเฮ้ย Money เนี่ยกำลังจะ799ตอนแรกๆ แล้ว Lalisa เนี่ย600แล้วกำลังจะเป่าเค้กแต่ Money เนี่ย800ปาดหน้าเค้กไปเลยจ้า เออเอาดิ <laughs> แล้วคือ inner เด็กเนี่ยเขาได้มากเลยนะสองพี่น้องคู่นี้หยุมหัวกันเองนะครับเหมือน MV ทั้งสองตัวที่ปล่อยโปสเตอร์มาติดๆกันเลยจ้า แต่ก็มีคนบอกว่าทำไมถึงไม่ปล่อยโปสเตอร์ออกมาก่อนเลย ตั้งแต่ตอน Lalisa ของเราเนี่ยถึง 600 แล้วปกติเนี่ยพอถึงปุ๊บจะมีโปสเตอร์เตรียมไว้แล้วก็ปล่อยปั๊บเลยใช่ปะแต่อันเนี้ยเหมือนรอทั้งสองเพลงเลยอะแล้วค่อยปล่อยพร้อมกันอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยมีการออกมาแซวแล้วก็มีคนโพสต์ว่าเอาตรงๆนะ ตั้งแต่โซโล่น้องมาเนี่ยไม่เคยรอโปสเตอร์ค่ายเลย รอหวีดโปสเตอร์มามีสวยๆโดนใจทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีการเอามาแปะกันเต็มไปหมดเลยนะจริงๆเยอะกว่านี้อีกเพื่อนๆแต่ว่าแอดเนี่ยไม่สามารถรวบรวมทั้งทวิตเตอร์มาได้นะเพื่อนๆไม่ใช่เจ้าของทวิตเตอร์นะจ๊ะอาจจะขุดได้ประมาณนี้ก็เยอะแล้วนะครับและส่วนโพสต์ต่อมาเขาก็บอกว่า นี่นะคะ เพลง 1 ปี 7 เดือน ฉายา Queen of YouTube ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มักเกิลเขารักเราจริงๆ ตีตลาดตั้งแต่เด็ก 3 ขวบยันผู้สูงวัย เออ พูดถูกใจแอดอย่างที่แอดบอกว่าน้องลิซ่าตีได้ทุกเพศทุกวัยทุกวงการทุกช่วงอายุของคนในโลกนี้แล้วนะตีโลกไปเลยดีกว่านะจ๊ะเออถึงจะถูกนะ และทีนี้น้องลิซ่าเนี่ยไปยืนงงกลางดงนักร้องระดับโลกยังไงใช่ไหม เพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าของเรานั้นไปติดทำเนียบนี้แล้วจ้า โดยทำเนียบแรกนะครับแอดจะอ่านให้ฟังเลยว่า ตอนนี้ลิซ่าร่วมกับจูบิน The Weeknd Ariana Grande Karol G Maria Angelic Bad Bunny และ BTS ในฐานะศิลปินนักแสดงเพียงคนเดียวที่มีวิดีโอเปิดตัวในปี 2021 ซึ่งมียอดวิวถึง 800 ล้านครั้งบน YouTube นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งนับเป็น 1 วิดีโอต่อ 1 คนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอีกสถิติหนึ่งจ้าเป็นสถิติแยกกันนะ สถิตินี้เขาก็บอกว่า ตอนนี้ลิซ่าเข้าร่วมกับ Justin Bieber ในฐานะศิลปินหนึ่งเดียวทั่วโลกที่มีวิดีโอหลายรายการที่เผยแพร่ไปตั้งแต่ปี 2021 ถึง 600 ล้านวิวบน YouTube โดยสถิตินี้ก็คือวิดีโอ LALISA กับ Money ของน้องลิซ่าที่เกิน 600 ล้านทั้ง 2 อัน แต่ว่า Money เข้าไปไกลนิดนึงไงไป 800 ล้านแล้วนั่นเองนะจ๊ะก็มารายงานให้ฟังกันประมาณนี้ว่าน้องลิซ่าณปัจจุบันนี้ทำลายสถิติอะไรไปอีกบ้างแล้วนั่นเองนะครับก็หวังว่าจะจุกๆกันไปนะครับความสุขในวันนี้นะครับก็ร่วมยินดีกับน้องลิซ่ากันด้วยนะจ๊ะแล้วก็อันสุดท้ายขอปิดด้วยน้องลาลิอีกคนนึงนะจ๊ะที่เขาเนี่ยมานั่งอ่านนิตยสาร Vogue ของน้องลิซ่าของเรานะครับแล้วเขาก็โพสต์ว่าขออวยพรให้มีความสุขมากๆและมีความสุขในวันศุกร์ที่ดีกับทุกคนขอให้วันพิเศษนี้นำพาความเงียบสงบและเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยความดีเพลิดเพลินไปกับวันศักดิ์สิทธิ์ลิลลี่และบริงส์ปอลอลาลิกำลังเพลิดเพลินกับวันหยุดของเธอและอ่านแมกกาซีนลิซ่าขณะที่คิดทบทวนอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็ถือโอกาสนี้อวยพรให้ทุกคนที่เป็นผู้ฟังก็มีความสุขในวันศุกร์นะครับและพร้อมรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ซึ่งบางคนไม่รู้หยุดไม่ได้หยุดนะครับแต่ขอให้มีความสุขทุกคนนะจ๊ะยังไงก็มาอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่นะจ๊ะจุ๊บๆ
Love me, call me Dropping all my money. Dropping on you.